ครับพบกับ ผมอาจารย์เด่นไก่ป่า ทาง YouTube ครับ ทางช่อง Channel YouTube ประเด็นจินพระหรืออาจารย์เด่น ไก่ป่าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ช่วง นี้ก็มาชมคลิปครับ ลูกไก่ป่าเลือดร้อย ครับ พ่อ ไก่ป่าแท้ เหล่า โปงไผ่นายูงน้ำโสมครับ แม่ ของไก่ ก็เป็นไก่ต่อครับ นี่คือลูกไก่ป่าครับ ลูกไก่ป่าครับตัวนี้ครับจะเป็นตัวผู้ครับนี่ครับลูกไก่ป่าครับ ตัวนี้จะเป็นตัวผู้ครับ วันนี้ฝนตกก็เลย ได้เห็นอยู่ บ้างไม่ค่อยชัดครับ ได้เห็นอยู่บ้างแต่ไม่ค่อยชัดเจนครับนี่คือตัวเมียครับผมนี่คือตัวเมียครับ นี่คือตัวเมียครับเป็นไก่ป่าเลือดร้อยครับตัวพ่อเป็น ไก่ป่าแท้ครับ ครับ ให้ดูครับช่วงนี้ก็ให้ดูบรรยากาศทั่วไปที่ผมเลี้ยง ระบบเปิดครับ ของ พ่อพันธุ์ขยายพันธุ์ลูกไก่ป่าครับผม เลี้ยงแบบระบบเปิดครับ ก็ ให้ดูสภาพทั่วไปที่เลี้ยงครับ ก็ถามว่าเลี้ยงยากไหมครับไก่ป่านะก็เลี้ยงยากครับ เลี้ยงยากครับ ถ้าเป็นไก่ป่าแท้ แม่เป็นไก่ป่าแท้จากป่าโดยตรงเลยแล้วก็พ่อเป็นไก่ป่าแท้จากป่าโดยตรงเลยเอามาเลี้ยงยากครับเพราะลักษณะการ ชนของลูกไก่ป่าหรือตัวไก่ป่าร้อยมันไม่ว่าตัวผู้ตัวเมียเขาจะใช้หัวชนกรงครับ จะใช้หัวชนกรง ทั้งไก่ถึงตัวผู้ตัวเมียครับทั้งว่าตัวเล็กตัวใหญ่ก็จะใช้หัวชนกรงครับ ลักษณะของ ลูกไก่ป่าจะเป็นอย่างนั้นหรือไก่ป่าจะเป็นอย่างนั้นพอปล่อยออกไปแล้วถ้าไม่วิ่ง ถ้าไม่บินก็วิ่งจะใช้หัว ไปนำหน้าครับใช้หัวนำหน้า ถ้าตัวเล็ก ก็จะใช้หัวนำหน้า วิ่ง ป่าดงกอหญ้ากอ ไม้หรือว่ากิ่งไม้หรือว่าใบไม้อะไรก็ เขาจะใช้หัววิ่งหัว ไปนำหน้าครับ แล้วก็ หลบซ่อนอยู่กับ ตามใบไม้ใบหญ้า นั่นคือลักษณะของไก่ป่าครับ แต่ถ้าเป็นไก่ต่อหรือว่าไก่พันธุ์ผสมนี่ก็เวลาจะใช้อกครับ จะใช้อกชนครับ กระโดดแล้วใช้อกชน ชนกรงครับ ครับ สังเกตดูหลายครั้งแล้วครับ ถึงจะใช้อกชนกรงครับ จะไม่ใช้หัวครับ จะใช้หัวจริงๆ ก็คือไก่ป่าแท้ 100% ครับ ครับ หรือก็ให้ดูครับเนี่ย เป็นไก่ตัวเมีย เป็นไก่ป่าครับ ครับ เลือดร้อยครับ เลือดร้อยครับ มีให้แบ่งครับ มีให้แบ่งครับ เลือดร้อยครับ มีให้แบ่ง นี่ครับ เลือดร้อยมีให้แบ่ง สนใจก็ทักทายมาหาอาจารย์เด่น จินพละได้ครับ ก็สนใจก็ทักทายมาได้ครับ มีให้แบ่งครับ เลือดร้อยครับ ก็เลี้ยงหัวอาหารแล้วก็ข้าวสุกบ้างครับ เลี้ยงหัวอาหารบ้าง ข้าวสุกบ้างครับ ก็ให้ดูลักษณะครับ ลักษณะก็จะเหมือนไก่ป่า 100% เลยครับ ลักษณะก็จะเหมือนไก่ป่า 100% เลยครับ หัวเล็ก อกใหญ่ หางเรียวๆ ครับ ลักษณะของไก่ป่าก็หัวเล็ก หงอนเล็ก อกใหญ่ หางเรียวๆ ก็คล้ายแบบหัวปลีกล้วยประมาณนั้นครับ นั่นคือลูกไก่ป่าครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ ที่ทาง YouTube Channel ประเด็นจินพละครับ